ผมนายแพทย์สมศักดิ์ อรรฆศิลป์อธิบดีกรมการแพทย์ครับต้องขออนุญาตเรียนพี่น้องประชาชนอย่างนี้นะครับจริงๆเรามีแนวความคิดในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชน แบบทุกที่ทุกเวลามาได้ 3-4 ปีแล้ว นะครับโดยใช้พี่น้องประชาชนเนี่ยหรือผู้ป่วยเนี่ยเป็นศูนย์กลาง ช่วงโควิดเนี่ยพี่น้องประชาชนจะสังเกตเห็นนะครับว่าเราสามารถนำบริการการดูแลพี่น้องประชาชนออกนอกโรงพยาบาลได้จริงๆในช่วงแรกๆ ก็มีการไปดูแลพี่น้องประชาชนที่โรงพยาบาลสนาม หรือ Hospital แม้กระทั่งการฉีดวัคซีน นะครับเราก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนแค่ในโรงพยาบาลเราไปฉีดที่ สถานีกลางบางซื่อ ไปฉีดที่ห้างสรรพสินค้าจาก Hospital Based Medical Service หรือการให้บริการแบบที่ต้องอยู่ในโรงพยาบาลเท่านั้นเนี่ยเราก็จะเอาบริการเหล่านั้นออกนอกโรงพยาบาล เป็น Personal Based Medical Service ปรับตามตัวพี่น้องประชาชนให้บริการทุกที่ทุกเวลา นะครับทำอย่างไร หลักแรกก็คือจะต้องมีการ redesign process นะครับหรือการมาออกแบบใหม่ นะครับ เช่น การดูแล NCD เจาะเลือดนอกโรงพยาบาล นะครับ ทำ telemedicine แล้วก็จ่ายยาทางไปรษณีย์เป็นต้น นะครับแต่เราพบครับในช่วงโควิด ว่าถ้าเราใช้ในรูปแบบการดำเนินงานแบบส่วนราชการเนี่ยหรือแบบราชการเดิมๆเนี่ยจะไปไม่รอด เราก็ทำงานแบบไม่มีกรมไม่มีกระทรวง นะครับยึดพี่น้องประชาชนเป็นศูนย์กลาง มีบริษัทห้างร้านทางธุรกิจเข้ามาร่วม มีประชาสังคมเข้ามาร่วมที่สำคัญที่สุดคือตัวพี่น้องประชาชนเองเข้ามาร่วมในช่วงโควิด เราก็เอากลไกนี้แหละครับ นะครับเปลี่ยนจาก government platform ไปเป็น open platform ให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมในการออกแบบเรื่องระบบการดูแลพี่น้องประชาชน ซึ่งเราเชื่อมั่นครับ ว่ากระบวนการดูแลแบบนี้ที่ยึดพี่น้องประชาชนเป็นศูนย์กลาง จะเป็นตัวที่นำไปสู่การดูแลพี่น้องประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ได้ผลลัพธ์ในการรักษาที่ดีขึ้นโดยการที่ บุคลากรของกรมการแพทย์ทั้ง 18,000 ชีวิตจะเข้ามามีส่วนร่วม ซึ่งผมก็เน้นในเรื่องของ Open Platform ว่าบุคลากรของกรมเองต้องเป็นส่วนสำคัญในการร่วมกับพี่น้องประชาชนเพื่อปรับเปลี่ยนบริการทางการแพทย์ครับขอบพระคุณครับ